มามาท่านผู้การมาเอาฝนมาท่านนายพลโอ้ครับหน่อยเดี๋ยวก็นึกว่าโสด เออ ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านนายกอบจเชียงใหม่นะครับท่านนายกพิชัยแล้วก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านประจนนะครับที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับในการที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เทศกาลดอกไม้ของเชียงใหม่นะครับหรือเชียงใหม่ Charming เนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่มีความสุขแล้วนะครับในการได้มีโอกาสพาลูกหลานพาครอบครัวมาชื่นชมกับความสวยงามของ พฤกษานานาพันธุ์นะครับ ซึ่ง ท่านอบจเชียงใหม่เนี่ยได้ทุ่ม เทในการที่จะจัดทำอย่างสวยงามมากนะครับผมเข้ามาแล้วยังตะลึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือว่า งานครั้งนี้เนี่ยนะครับยังจะช่วยนะครับกระตุ้น บรรยากาศของการท่องเที่ยวนะครับให้กับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ประเทศไทยเราให้กลับมาเป็นกลไกสำคัญในการ ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับของประเทศเรา เท่าที่สอบถามดูนะครับว่าขนาดยังไม่ได้เปิดงานนะครับซึ่งวันนี้เราจะเปิดงานวันแรกเนี่ยช่วงระหว่างเตรียมการเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนจากจังหวัดต่างๆเนี่ย มาเยี่ยมชมเนี่ยเกินหมื่นคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบห้าวันที่จะเป็นงานอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ เราคาดการณ์ว่าจะมีคนมาเยี่ยมเยียนในงานเนี่ยนะครับทั้งคนในเชียงใหม่และคนต่างจังหวัดคนต่างประเทศเนี่ยนะครับ เกินล้านคนนะครับถ้าหนึ่งล้านคนนะครับมาเที่ยวงานแล้วก็ใช้จ่ายเงินที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคนละพันนะครับเราก็จะได้มีเงินเม็ดเงินหมุนเวียนฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับให้กับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ย เกินพันล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับทางผมเองนะครับแล้วก็สภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ ซึ่งท่านประธานสภาท่านมาด้วยเนี่ยนะครับก็รู้สึกดีใจกับคนเชียงใหม่เลยครับที่เรามีผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้นำของจังหวัดนะครับที่เห็นความสำคัญของการที่จะทำงานเพื่อให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังมีผลประโยชน์ ในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศชาติเราด้วยนะครับ สิบห้าวันแล้วก็บวกอีกสิบห้าวันนะครับ ความหมายก็คือว่า หลังจากเสร็จงานอย่างเป็นทางการ สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็ยังมีไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยนะครับโชว์ให้กับพวกเรานะครับมาชื่นชมกันนะครับ เชียงใหม่เราเป็นเมืองมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ ก็จะยิ่งมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น จากการจัดงานในครั้งนี้ครับ
จะร่วมกับทางกระทรวงมหาดไทยคือท่านท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกัน ก็คือวัตถุประสงค์ในการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเราอยากคืนความสุขให้คนเชียงใหม่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยให้มาเที่ยวที่เชียงใหม่ และต้องการที่เอาสวนอบจเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษาแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดในตอนนี้นะครับ ของประเทศไทยและอยู่ในใจกลางเมืองครับ ส่วนงบประมาณก็ใช้มากพอสมควรนะครับ แต่ผมคิดว่าก็หลายสิบล้านนะครับ แต่ผมคิดว่าคุ้มค่ากับการที่งบ ของอบจที่ที่ใช้จ่ายไป ก็อย่างที่ทางท่านปลัดกระทรวงท่านบอกว่า ถ้าคนหนึ่งล้านคนมานะครับ ใช้จ่ายคนละหนึ่งพันบาท เงินจะเข้ามาเป็นพันล้านสำหรับคนเชียงใหม่ครับ ส่วนของ งานนะครับ นอกจากจะมี Charming Chiang Mai Flower สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ คือเราจะมี มหกรรมนะครับ เกี่ยวกับประกวดนางสาวเชียงใหม่ นางสาวธิดาดอยโลกนะครับ แล้วก็สินค้าโอท็อปทั่วประเทศนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการวิ่ง ก็คือ fun run half half marathon และมินิมาราธอนนะครับ ซึ่งเราให้นักนักกีฬานะครับมา ออกกำลังมามาวิ่งมาสมัครจิตโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ที่จะจัดเกี่ยวกับกิจกรรมไม้ดอกแล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ งานเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองครับลอยกระทงนะครับ แล้วก็งานปีใหม่อะไรต่างๆนะครับ
แล้วก็สวนก็คือไม่รื้อใช่ไหมครับ
คือในส่วนคือดอกไม้ก็ก็อาจจะ เฉาไปนะครับ เราก็จะปลูกอย่างอื่นนะครับ อาจจะเป็นปอเทืองเลือกปลูกอะไรต่างๆครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือทางจังหวัดได้มอบ ที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ที่จัดงานฤดูหนาวนะให้อบจดำเนินการ เป็นผู้ดูแลรักษา ผมว่าพร้อมกับข้าราชการอบจนะครับดำเนินการตัดต้นตัด ตัดต้นหญ้าหรือว่าทำทำเป็นสวนนันทนาการสวนออกกำลังเป็นที่ออกกำลังกายแห่งใหม่ครับ
สำหรับวันนี้ดิฉันกิฟทิติมากัลยาวานิชค่ะ
และผมซีเกมาทิตเมฆอากาศครับ เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรนำพาทุกท่านเข้า Welcome to the opening of Charming Chiang Mai Flower
ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ อันจะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่นะอย่างเป็นทางการเราอยากจะนำพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ภาพยนตร์โฆษณาของการจัดงานในครั้งนี้
CHARMING Chiang Mai Flower.
เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ตามที่จังหวัดเชียงใหม่ การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับคืนมาโดยเร็ว ผมขอให้กำลังใจกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และทุกหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน และภาคประชาชนที่จะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ผมและชาวจังหวัดเชียงใหม่ต้องขอกราบขอบคุณท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย และท่านดรวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ที่ได้กรุณามาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ และให้กำลังใจพวกเราชาวเชียงใหม่ในการที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
เชียงใหม่ท่านประจนปรัชกุลเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติในการกล่าว
นะคะทางด้านของท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้เกียรติขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือและเรียนเชิญทั้งสองท่านค่ะ
ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย กุญชรยาคงจุลเจริญ ประธานว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านประธานศาลอุทธรณ์ภาคห้า ผ่อนปรนมาตรการเข้มงวดในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากสถานการณ์ทั่วโลกมีแนวโน้มคลี่คลายดีขึ้น การ ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว ได้แก่พื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอดอยเต่า อำเภอแม่ริม อำเภอแม่แตง และอำเภอจอมทองนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน Charming Chiang Mai Flower Festival สองพันยี่สิบสอง โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสอง พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ สอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและทางชาวต่างชาติจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เชียงใหม่ ตามที่คณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดเชียงใหม่ ได้กำหนดปัญหาผลกระทบวิกฤตโควิด สิบเก้า ภาคการท่องเที่ยว เป็นประเด็นกลุ่มปัญหาความเดือดร้อน ความจำเป็นเร่งด่วนของจังหวัดเชียงใหม่ และได้มีมติเห็นชอบให้มีการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ สุทธิพงษ์จุลเจริญ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้กล่าวเปิดงาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival สองพันยี่สิบสอง ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ได้ สนับสนุน เป็นกำลังใจ ให้ท่านนายกอบจของเราคือท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร ได้ ดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แล้วก็ตรงตามวัตถุยิ่งว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะช่วยเสริมภาพลักษณ์ แล้วก็สร้างความโดดเด่น ของเมืองท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เรา ไม่ได้เป็นสองรองใครในโลกนี้ ดังจะเห็นได้ว่า ชาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมีประเพณีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ มีภูมิประเทศภูมิอากาศศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม ก็มีชาวจังหวัดชัยนาทชาวจังหวัดตราดแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับได้ ส่งลายภาพ บริเวณสถานที่จัดงาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามไปอวดผมทางไลน์กันนะครับ
Water um, these flowers before and on the stage before our distinguished guests.
ทุกท่านคะ ขอนำพาแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ก้าวเข้าสู่พิธีเปิดงานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Charming Chiang Mai Flower Festival สองพันยี่สิบสอง กราบเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงท่านประธานในพิธี ได้ทำพิธีเปิดณบัดนี้เรียนเชิญค่ะ บันดาลแสงแห่งจิตทุกชีวัน ธรรมชาติรังสรรค์สิ่งดีงามสู่ชีวี
From the spectacular paintings of an imagination, which was created by a dream, inspiring the light of souls, nature brings wonderful things to life. ขอเสียงปรบมือดังๆครับ